สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dead by Daylight วันนี้ผมจะมาสอนรับแบนเนอร์ตัวนี้กัน ทำยังไงไปดู โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ Discord ของตัวเองนะครับ โอเคครับ อพอขึ้นหน้า Discord เข้ามาแล้วเนี่ย เราจะอยู่ในกลุ่มนะครับ ในห้องของตัวเองเนาะ บางทีมันจะไม่ขึ้นมา ก็ให้มาคลิกตรงที่คำว่าค้นพบนะครับ ตามที่เมาส์ผมขึ้นมาเลย ก็กดไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาคำว่าภารกิจนะ ตอนแรกมันอาจจะขึ้นเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือแอปนะครับ เราก็กดไปที่คำว่าภารกิจ ภารกิจเนี่ยมันก็จะมีนะครับ ให้เลื่อนดู ก็มีหลากหลายเลยนะ เราก็กดที่เฉพาะ Dead by Daylight พอกดมาปุ๊บเราก็ต้องเลือกนะครับ ว่าจะเป็นภารกิจบน เดสก์ท็อปหรือบนคอนโซลนะ เราก็กดไปที่เดสก์ท็อปก็ได้ ส่วนคอนโซลเนี่ยผมก็ยังไม่เคยนะครับ ก็ลองกดดูที่ที่แนะนำเลยก็เป็นแบบคอนโซลก็ได้ หรือไม่งั้นก็เป็นที่เดสก์ท็อปเดี๋ยวผมจะกดที่เดสก์ท็อปนะครับปึ๊บเรียบร้อย พอกดที่เดสก์ท็อปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็แค่พับหน้าจอแล้วก็ไปกดที่ Dead by ของตัวเองได้เลยนะครับ
A few moments later.
ก็เล่นครบ สิบห้า นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกจากเกม Dead by Daylight แล้วก็ลองมาที่ Dis นะครับ Discord นี่นะครับ Quest ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ บอกว่าทำ Quest สำเร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็รับรางวัลได้เลย ปุ๊บ เราก็กดยืนยันไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้คือเราได้แบนเนอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องมาก๊อปคัดลอกนะครับ คัดลอกรหัสของทุกคนนะที่ได้ ก็คัดลอกไปนะครับ ปุ๊บ คัดลอกเสร็จแล้ว เราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนี้เราก็เข้าไปที่เกม Dead by อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปใส่โค้ดรหัสตัวนี้นะครับ หลังจากใส่เสร็จ เราก็จะได้แบนเนอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ หลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จ สิบห้า นาที เราก็ไปรับที่ Discord นะครับ แล้วเราก็จะไปที่ร้านค้ากัน นะครับ กดเข้ามา แล้วเราก็ไปคำว่าแลกรับนะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็ก๊อปวางลงไป วางลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดแลก พอกดแลกปุ๊บ เราก็จะได้มาแล้วครับ แบนเนอร์ ของ Springtrap นะครับ หลังจากนี้เราก็ไปเปลี่ยนที่หน้า โปรไฟล์ของเราได้เลย เปลี่ยนแบนเนอร์ของเรา นะครับ โอเค ถามว่าได้รับเสร็จแล้วก็ ไปที่คลิกไปที่รูปนะครับ คลิกเข้ามาแล้ว แล้วก็ จะมาที่แบนเนอร์ แล้วเราก็หานะครับ ว่าตัวที่เรารับมาเนี่ยอยู่ที่ไหน อันนี้น่าจะอยู่ข้างบนนะครับ นี่ มีภาพขยับได้ด้วย แล้วก็กดติดตั้ง นะครับ กดติดตั้งเสร็จ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี